เมล่อนครบกำหนดเก็บเกี่ยวแล้วสังเกตยังไง อย่างแรกนะครับ เขาจะนับวันสุกนะครับ ก็คือนับอายุผลนะครับ หลังจากผสมเกสร ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสายพันธุ์เนี้ยนะครับ อายุเก็บเกี่ยว 40-45 วันหลังจากผสมเกสรนะครับ วันที่ผสมเกสรเนี่ยเขาจะทำเครื่องหมายไว้นะครับ แล้วก็นับต่อไป 40-45 วันก็ครบกำหนดเก็บได้นะครับ อันที่2นะครับ สังเกตจากใบนะครับ ใบที่ติดกับผลเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มซีดโทรมนะครับ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยเคลื่อนย้ายจากใบลงสู่ลูกเรียบร้อยแล้ว แสดงว่า ผลแก่จัดนะครับ สุกแล้วนะครับ แล้วก็ อันที่3นะครับ สังเกตที่ขั้วนะครับ สังเกตที่ขั้ว บางสายพันธุ์เนี่ยจะมีการแตกนะครับ ร้าวที่ขั้วอย่างเงี้ยนะครับ นั่นคือ เริ่มแก่จัดนะครับ พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะครับ อันที่4นะครับ สังเกตจากที่ก้นผลนะครับ ที่ก้นผลที่แป้นก้นผลเนี่ยนะครับ จะมีรอยร้าวรอยแตกอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือลักษณะของเมล่อนที่พร้อมจะเก็บเกี่ยวได้